แน่นอนนะครับว่าใครๆก็อยากจะเป็นคนรวยคนที่มีความมั่งคั่งกันทั้งนั้นนะครับแต่คำว่ารวยของแต่ละคนเนี่ยมันมีมูลค่าเท่าไหร่เคยสงสัยไหมครับอาจจะเป็น10ล้าน100ล้านพันล้านก็ได้จริงไหมดังนั้นใน Wealth Wisdom Podcast ตอนนี้ครับจะชวนทุกคนมาคุยว่าสรุปแล้วเราต้องมีเงินเท่าไหร่ถึงจะเรียกว่ารวยกันแน่เดี๋ยวเข้าไปฟังกันครับ สวัสดีครับผมวิทย์อิทธิศักดิ์นะครับตอนนี้เราอยู่ในช่วง Wealth Wisdom Podcast ครับ podcast ทางการเงินการลงทุนที่จะทำให้ชีวิตการเงินของพวกเราดีขึ้นเรื่อยๆนะครับก่อนอื่นเลยนะครับทุกคนสามารถติดตาม Wealth Wisdom Podcast ได้ทุกวันอาทิตย์ 6 โมงเย็นครับสามารถรับฟังได้ทาง SoundCloud Spotify Apple Podcast ครับหรือถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาเห็นหน้ากันแบบนี้นะครับก็สามารถรับชมผ่านทาง Facebook และ YouTube Guru Living ได้เลยนะครับวันนี้ครับเราจะมาคุยนิยามคำว่ารวยกันนะครับเพราะว่ามันเหมือนกับเป็นสารตั้งต้นสำคัญเลยนะที่พวกเราทุกคนพยายามจะไขว่คว้าหามันให้ได้นะครับแน่นอนครับคำว่ารวยแต่ละคนเนี่ยมันไม่มีทางเท่ากันอยู่แล้วถูกไหมครับบางคน1ล้านบาทอาจจะเรียกว่ารวยและบางคนมี10ล้านยังรู้สึกไม่รวยบางคนมี100ล้านก็ยังรู้สึกว่าโอ้ตัวเองไม่รวยสักทีก็มีคือก่อนที่จะไปคุยกันต่อนะครับผมต้องบอกว่าเรื่องเงินเนี่ยมันมีผลโดยตรงกับจิตใจและสมองเรามากกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยนะครับยกตัวอย่างตัวผมก็ได้นะครับตัวผมวันที่ผมเพิ่งเริ่มจบมานะครับเป็น first jobber นะครับช่วงนั้นต้องบอกว่าไฟแรงมากนะครับเป็นช่วงที่เราก็อยากจะพัฒนาตัวเองเนาะเราก็อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นนะฮะเราก็ลง take course ลงสัมมนานะครับเข้าไปรู้จักกับหลายๆกลุ่มธุรกิจเยอะมากๆเลยช่วงนั้นนะครับในงานสัมมนาต่างๆครับโดยส่วนมากเนี่ยคนที่จัดงานเขาก็จะให้เราวางแผนเขียนเป้าเอาไว้ใช่ไหมครับว่าเราอยากมีเงินเท่าไหร่นะครับหรือเรียกว่าเป็นเป้าปลายทางนั่นแหละว่าเฮ้ยเราอยากจะเป็นคนที่มีรายได้เท่าไหร่ยังไงบ้างซึ่งแน่นอนครับว่าตัวเลขที่ผมเขียนไปเนี่ยก็เป็นระดับแบบหลักร้อยถึงแบบหลักพันก็มีนะบางครั้งเขียนไปหลักพันก็มีและภายในบรรยากาศงานแบบนั้นรวมถึงการตั้งเป้าหมายนะครับหลายๆครั้งที่เราไปแบบไปใช้เป้าคนอื่นในการตั้งเป้าของเราเนี่ยส่วนมากแล้วเป้าหมายทางการเงินหมุดหมายของความร่ำรวยของเราเนี่ยมักจะใหญ่เกินกว่าที่มันจะเป็นเป้าของเราจริงๆผมไม่ได้บอกว่าใหญ่เกินที่เราจะทำได้นะครับแต่บางทีมันใหญ่เกินกว่าเป้าที่เราควรจะได้หรือเป้าที่เราอยากจะได้มันจริงๆต่างหากเพราะจริงๆแล้วครับการที่เราตั้งเป้าหมายหรือวางหมุดหมายอะไรในชีวิตเนี่ยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องเงินนะครับ การวางแผนอย่างเดียวเนี่ยสำหรับผมผมว่ามันไม่พอเนาะมันจะต้องใช้การวางแผนบวกกับวิธีการเดินทางไปสู่เป้าหมายด้วยไม่ใช่วันนี้ครับคุณไปงานสัมมนาไปงานตั้งเป้าหมายมาสักงานนึงและตะโกนสุดเสียงเลยว่าเฮ้ยฉันจะเก็บเงินให้ได้100ล้านบาทหลังจากสิ้นเสียงตะโกนไปแล้วครับเรากลับแบงค์กลับงงว่าเอ๊ะแล้วไงต่อ for what what next นะครับเอายังไงต่อดีล่ะแผน100ล้านของเราคืออะไร วิธีการทำให้ได้คืออะไรนะครับ ถ้าตอบคำถามว่าทำอย่างไรไม่ได้เนี่ยผมคิดว่านั่นไม่ใช่เป้าหมายที่ดีแน่นอนนะครับ เพราะเป้าหมายที่ดีต้องมีวิธีการบวกกรอบระยะเวลาที่ชัดเจนบอกไว้ด้วย มันถึงเรียกว่าเป้าหมายที่ดี ที่ผมเล่าเกริ่นมานะครับเพราะผมอยากจะบอกว่านิยามความรวยของเราในแต่ละช่วงเวลาเนี่ยมันผมเชื่อมากๆว่ามันแตกต่างกันครับ อย่างตัวผมเองก็เช่นกันนะพอมาวันนี้ครับหลังจากที่ได้ศึกษาเรื่องการเงินมาปรับใช้มาวางแผนชีวิตของตัวเอง ตั้งแต่วันที่ได้เริ่มเปลี่ยนมาจนถึงวันนี้นะครับ คำว่ารวยหรือนิยามความรวยของผมเนี่ยมันเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลยนะ อันนี้ต้องขอยกเครดิตให้อาจารย์นะครับก็คือพี่หนุ่ม The Money Coach นะครับพี่หนุ่มพูดไว้คำหนึ่งนะครับซึ่งผมก็จำมาถึงวันนี้เลยนะครับ พี่หนุ่มพูดไว้ว่าคุณรวยไม่ได้หรอก ถ้าเกิดว่าคุณพอไม่เป็นนะครับผมว่าคำนี้ มันเรียบง่าย แต่ว่าถ้าเราตีโจทย์มันดีๆทำความเข้าใจมันอย่างถ่องแท้เนี่ย เราจะเจอคำตอบนะครับว่าเราจะต้องมีเงินเท่าไหร่กันแน่ ถึงจะทำให้ชีวิตการเงินของเรา ไม่ลำบาก ไม่เดือดเนื้อร้อนใจ สามารถใช้ชีวิตได้โดยมีความสุข แล้วก็มีชีวิตการเงินที่ดีควบคู่กันไปด้วย แต่ผมดักทางก่อนนะครับไอ้คำว่าพอเนี่ยไอ้คำว่าพอครับมันไม่ได้หมายความว่าเราต้องใช้แบบเขียมๆประหยัดแบบใช้เลขเจียมเนื้อเจียมตัวไม่ใช่เลยนะครับคำว่าพอหมายถึงการรู้จักเข้าใจตัวเอง ว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วเราเป็นคนที่มีไลฟ์สไตล์แบบไหน มีความชอบ มีความต้องการจะใช้ชีวิตแบบไหนต่างหาก ย้ำว่าพอไม่ใช่การเจียมเนื้อเจียมตัว แต่เป็นการรู้จักเข้าใจตัวเอง คือถ้าพูดแบบนี้มันอาจจะฟังดูเหมือนนามธรรมใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราพูดให้เห็นภาพกันชัดๆมากขึ้นครับ เราก็ต้องมารู้ถูกไหม ถ้าอยากจะรู้ว่ามีเงินเท่าไหร่ถึงพอ ก็ต้องรู้ว่า เฮ้ย แล้วคุณมีรายจ่ายเท่าไหร่ในแต่ละเดือนที่ต้องจ่ายบ้างล่ะ สมการการเงินที่ทุกคนควรต้องมีนะครับ ก็คือรายได้เข้ามาหักรายจ่ายแล้วมีเงินเหลือกิน เหลือเก็บเหลือออม ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเริ่มต้นชีวิตการเงินที่ดีครับ เราต้องมีสมการการเงินที่หน้าตาเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับ ก็คือมีเงินกิน เงินเหลือเงินเก็บในแต่ละเดือน นั่นหมายความว่าเราก็ควรจะต้องรู้จักรายจ่ายของเราถูกต้องไหมครับว่าเอ๊ะรายจ่ายของเราแต่ละเดือนเนี่ยมันเป็นเท่าไหร่กันแน่ไลฟ์สไตล์ที่เราใช้อยู่วันนี้มีเงินที่ต้องจ่ายในแต่ละเดือนเท่าไหร่บ้าง คือต้องบอกว่าถ้าเป็นคนที่อยู่กรุงเทพนะครับ ส่วนมากในค่าใช้จ่ายต่างๆ พวกนี้มันก็ค่อนข้างสูงนะ แต่ผมรู้จักบางคนเหมือนกันนะครับที่เขาทำงานต่างจังหวัดนะครับ แล้วก็ไม่ได้ใช้เงินอะไรแบบเยอะแยะมากอะต้องบอกว่าแต่ละเดือนเนี่ยคือถ้าเขามีเงินสัก10,000เนี่ยคือเขาอยู่ได้สบายๆและอยู่ได้กันทั้งบ้านด้วยนะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าไลฟ์สไตล์วันนี้เขาเป็นแบบนี้ครับหมายความว่าเขาอาจจะไม่ต้องวิ่งหาเงินหลักร้อยหลักพันล้านก็ได้จริงไหมการที่เขาใช้ชีวิตมีความสุขและเก็บเงินให้ได้สักก้อนหนึ่งอาจจะเซว่าสัก 5 6 7 ล้านอ่ะประมาณนี้แล้วแต่นะครับ 5 6 7 ล้านเนี่ย เขาอาจจะเจอนิยามคำว่ารวยของเขาแล้วก็ได้นะ ดังนั้นนะครับสำหรับผมนะการที่เราจะรู้จุดว่าจุดไหนจะเรียกว่าเรารวยเนี่ยผมคิดว่าเราต้องมาเข้าใจไลฟ์สไตล์ของเราก่อนครับว่าไลฟ์สไตล์วันนี้ของเราเป็นแบบไหน รายจ่ายของไลฟ์สไตล์ของเราเป็นเท่าไหร่ หรือชีวิตที่เราอยากจะไปอยากจะเป็นเนี่ยมันมีรายจ่ายมีค่าใช้จ่ายที่ต้องเตรียมเท่าไหร่อย่างไรบ้าง ดังนั้นคำว่ารวยของเรานะครับอาจจะเริ่มต้นได้ตั้งแต่หลักล้าน 5 ล้าน 10 ล้าน 100 ล้าน หรือไปพันล้านก็ได้ สุดท้ายมันขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์ที่เรามีเราอยากจะมีของเรานะครับ ดังนั้นผมว่า สุดยอดความรู้ทางการเงินนะครับก็คือการรู้จักเข้าใจตัวเองว่าเฮ้ยเราเป็นคนแบบไหน เรามีความต้องการในชีวิตอย่างไรนะครับ เมื่อเราเข้าใจตรงนี้แล้ว เราจะสามารถเอากลับมาปรับใช้กับแผนการเงินของเราได้อย่างแน่นอนนะครับย้ำว่าวิดีโอนี้ผมไม่ได้สอนให้ทุกคนคิดเล็กนะครับ การตั้งเป้าหมายการฝันว่าอยากจะมีเงิน100 ล้านพันล้าน ไม่ใช่เรื่องผิดอะไรเลยนะครับ ไม่ใช่เรื่องผิดเลย แต่ผมอยากแชร์อีกมุมหนึ่งครับว่าถ้าเราลองเปลี่ยนลองปรับนะครับ มาเริ่มตั้งเป้าหมาย มาเริ่มฝันที่มันสามารถเดินทางไปได้จริง ที่มันมีแผนการรองรับแบบนี้ผมว่ามันจะ เปลี่ยนทิศทางชีวิตการเงินเราไปในทิศที่ดี และเราสามารถถึงเป้าที่เราฝันไว้ได้จริง ๆ นะครับ ก็หวังมาก ๆ ว่า Wealth Wisdom Podcast ตอนนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับที่อยากจะมีชีวิตการเงินที่ดีขึ้นนะครับ ขอบคุณนะครับที่อยู่ติดตามมาจนถึงช่วงท้ายนี้นะครับ ถ้าใครชอบ podcast การเงิน คุยสนุกฟังง่ายๆแบบนี้นะครับ ก็สามารถมาเจอกันได้ทุกวันอาทิตย์ 6 โมงเย็นนะครับ เจอกันได้ทุกช่องทางที่เล่ามาเลยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ